แล้วหลังจากที่ลงมาจากตรงกุฏิใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ใช่ครับอ่าศาลาศาลาใช่ครับ
ศาลาค่ะไปนมัสการพระอาจารย์แล้วเนี่ยพี่วันชัยจะพาพวกเราไปไหนต่อคะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็จะล่องเรือไปแล้วก็ชมแปลงเกษตรนะครับในส่วนอ่ามันจะมีแปลงเกษตรของในส่วนของศูนย์วิจัยข้าวด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับด้านฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ
ซ้ายมือของเราฝั่งนี้
ซึ่งจะเป็นศูนย์วิจัยข้าวนะครับอ่าที่มีการอ่าขยายพันธุ์และก็อ่าพัฒนาพันธุ์ข้าว
ค่ะ
เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนนะครับไปไปทำเป็นเกี่ยวกับพันธุ์พันธุ์พันธุ์ข้าวนะครับ
อื ม ในบริเวณพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีศูนย์วิจัยข้าวด้วยเหรอคะ
ใช่ครับอ่าจะจะเป็นพื้นที่รว้มกันก็คือด้านหน้าน่ะอ่าด้านเวลาเราเข้ามาด้านขวามือน่ะจะเป็นศูนย์วิจัยข้าวนะครับเพื่ออ่าผลิตพันธุ์ข้าวให้แก่ประชาชนนะครับเป็นศูนย์วิจัยข้าวของปทุมธานีครับ
โอ ค่ะ ศูนย์วิจัยข้าวของปทุมธานีหนูมีคำถามค่ะแล้วถ้าเกิดเกษตรกรที่เขาสนใจอยากจะได้รับพันธุ์ข้าวเนี่ยเขาต้องติดต่ออะไรยังไงเหรอคะ
ใช่ครับ อ๋อก็ต้องติดต่อของสำนักงานเขาเลยนะครับใช่อ่าศูนย์วิจัยเขานะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่วนอ่าด้านอ่าถัดมาเนี่ยก็จะเป็นของอ่าของพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคนละส่วนกันนะครับ
อื
ส่วนด้านนี้นะครับที่เห็นอ่าเขาเรียกว่าโรงปุ๋ยก็คือเป็นโรงปุ๋ยหมักซึ่งเราอ่าจะหมักปุ๋ยอ่าพืชสด
ม ค่ะ
อ่าที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเกี่ยวกับ อ่าเศษอ่าพืชผักทั่วไปที่หลงเหลือจากการเกษตรแล้วก็เกี่ยวกับพวกหญ้าสดที่เราอยู่ในเนี้ยเอาไปหมักอ่าในในถังหรือว่าในในบ่อปูนของเราเนี่ยอ่าโดยการหมักแบบปุ๋ยพืชสดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยการใช้อ่าเขาเรียกว่าอ่ากังหันลม อ่าตัวตัวช่องลมเนี่ยเพื่อระบายอากาศ
ค่ะ
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการมีแก๊สปะทุและมีเพลิงใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่เวลาเราหมักเนี่ยมันจะมีความร้อนนะครับอ่าแล้วมีแก๊สอะไรเนี่ยครับอ่าเราก็จะใช้ตัวเนี้ยเพื่อระบายโดยไม่ต้องกลับปุ๋ยนะครับกลับกลับกองปุ๋ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับผม
เป็นเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำลึกมากค่ะพี่
อ่า ใช่ครับอ่าเราก็เอาไปใช้ในส่วนของแปลงเกษตรของเราอ่าทั้งพิพิธภัณฑ์ของเราเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชอ่าปุ๋ยหมักที่ใช้ปรับหน้าดินนะครับ
ปรับหน้าดิน
ใช่สร้างความสมดุลสร้างความร่วนซุยให้กับดินหน้าดินของเรา ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในแปลงเกษตรของเราเนี่ย เป็นดินเป็นกรดซะส่วนใหญ่กรดถึงขั้นรุนแรงด้วยนะครับ
กดถึงขั้นรุนแรง
ฉะนั้นในอ่าในการเตรียมแปลงหรือการอ่าเตรียมที่จะปลูกพืชเนี่ยเราต้องมีการอ่าผสมดินหรือว่าปรุงดินโดยใช้ปุ๋ยหมักพวกนี้
ค่ะ อืมเพื่อปรับค่าของดินให้เป็นกลาง
ครับผม อ่า ใช่ให้เป็น
พร้อมแก่การเพาะปลูก
ใช่ครับ
ทุกอย่างดูหาได้ใกล้ตัวหมดเลยเนาะหญ้าเหลือก็หมักเป็นปุ๋ยหมักเสร็จก็มาปรับหน้าดินปลูกพืช
ใช่ครับผม ใช่ อา ครับผม
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
นี่หนูต้องมีพื้นที่ประมาณกี่กี่ไร่คะหนูถึงอยากจะทำเกษตรแบบครบถ้วนแบบนี้ได้
อ่า จริง ๆ แล้ว อ่า แล้วถ้าเรามีพื้นที่อยู่ที่บ้าน เราสามารถทำพื้นที่เกี่ยวกับ หนึ่ง ไร่ได้นะครับ
หนึ่งไร่ก็คือทำได้แบบนี้เลยเหรอคะ
หนึ่งไร่ ใช่หนึ่ง ไร่เนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการจัดแปลงเกษตร ก็คือได้ครบวงจรเลย
ค่ะ
อ่า อย่างในส่วนของโครงการ หนึ่งไร่หนึ่งแสน เนี่ย เขาจะมีการ
ค่ะ
อ่า ทำเกี่ยวกับปลูกพืชอินทรีย์โดยใช้จุลินทรีย์ที่มี เขาเรียกว่า อ่า จุลินทรีย์ อ่า สรรพสิ่งอะตอมิกนาโน
โอ้โหไม่ใช่จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าไม่ใช่ครับก็คืออ่า
ไม่ใช่
เป็นจุลินทรีย์คล้าย ๆ กัน แต่ว่าจุลินทรีย์ตัวเนี้ย อ่า เขาจะเอาไปผลิตเกี่ยวกับปรับโครงสร้างของดิน แล้วก็
ค่ะ
สามารถสร้าง อ่า ปรับจากดินที่เป็นกรด หรือว่าจากดินที่เป็นด่าง ให้มีค่าเป็นกลางได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการปรับน้ำด้วย
แล้วหนูต้องเอาจุลินทรีย์เหล่านี้มาจากไหนเหรอคะพี่
อ่า อ่า จุลินทรีย์ตัวเนี้ยเขาจะผลิตในโครงการของ หนึ่งไร่หนึ่งแสน นะครับ แล้วเราก็จะเอามาทำเป็นเกี่ยวกับน้ำหมัก
ค่ะ น้ำหมัก
ใช่น้ำหมักคล้าย
อื
ๆ กับน้ำหมัก อีเอ็ม
ม
เหมือนกัน แต่ว่า
ค่ะ
มันจะแตกต่างกันที่ว่าจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันจะมี อ่า จะสามารถทนความร้อนได้ถึง สองพัน องศา
อุ้ยฆ่าไม่ตาย
ไม่ตาย แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องมีเกี่ยวกับพวกอาหารให้มัน ก็คือ
ค่ะ
อ่า นมเปรียงที่เขา อ่า สกัดจากผลไม้ ห้า อย่าง มีนมเปรียง
นมเปรียง
กากน้ำตาล ลำอ่อนนะครับ
ค่ะ
อ่า นี่ก็แล้วก็น้ำเปล่าของมัน ก็คือเราจะมีการหมักในถังประมาณ สองร้อย ลิตร
นมเปรียงเป็นยังไงคะพี่
นมเปรียงก็คือ อ่า อ่า น้ำ น้ำนมเปรียงที่สกัดมาจากผลไม้ ห้า อย่าง
ห้าอย่าง
เนี่ยในโครงการที่เขาสกัดมา อ่า ในจุดนี้เราก็ อ่า เอามาใช้ทำเกี่ยวกับน้ำหมัก จะมี เขาจะมีขายในโครงการด้วย แล้วก็ อ่า มีให้เรียนรู้ใน ในโครงการ แต่วิธีการ อ่า วิธี อ่า รายละเอียดน่ะ ต้อง ต้อง อ่า ต้องไปติดต่อในโครงการอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคค่ะซึ่งมันซับซ้อนไหมคะการที่จะทำอาหารจุลินทรีย์เพื่อจะมาใช้ปรับหน้าดินเหล่านี้ที่พี่บอกค่ะ
วิธีการ ครับผม อ๋อ ไม่ซับซ้อนครับ แต่ว่าเราต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับในส่วนของโครงการ
อ๋อ
หนึ่งไร่หนึ่งแสน ครับ
ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนรู้วิธีการหมักน้ำจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปขอหลักสูตรแล้วก็ขอเข้าอบรมได้ในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะคะ
อบรมได้ใช่ครับ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีการ อ่า อบรมและมีการเรียนรู้ในแปลงก็คือประมาณ อ่า ห้า ห้า เดือนนะครับ
ห้าเดือน
หลักสูตร ห้า เดือนนะครับ ในการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ มีเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
อ่า อ่า ที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ว้าว
แล้วก็จะมีหลักสูตรเกี่ยวกับ สอง วัน สาม คืน เอ่อ สอง สอง คืน สาม วันเป็นการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับโครงการ
ค่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งแสน แล้วก็ อ่า ขั้น อ่า ขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้ารายละเอียดน่ะเราต้องไปศึกษา อ่า ก็คือมีการ อ่า เป็นหลักสูตร ห้า เดือนนะครับเข้าไปศึกษาในนั้น
อื ม
ซึ่งจะมีสูตรที่มากมายนะครับ ที่เราให้เราศึกษาได้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีเวลาในการจัดการในแปลงด้วยนะครับ
ค่ะประมาณว่าเราเข้ามาเรียนรู้อบรมในนี้กลับไปเราสามารถพัฒนาที่ดินหนึ่งไร่ของเราเนี่ย
อาใช่ใช่ครับ
ให้เรียบร้อยออกมาตามตามเขาเรียกว่าอะไรนะคะแปลงตัวอย่างแบบนี้เลย
อา ใช่ ในแปลงตัวอย่าง ซึ่ง
มีไร่
ครับ
มีบ่อมีบ้าน
มีบ้าน
อ่า
ใช่ ครบวงจร
ครบ ค่ะ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าบ้านไม้ไผ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ อ่าที่อยู่ริมลักษณะของอยู่ในของทุ่งอ่าเขาเรียกว่าทุ่งรังสิตของเรา
ค่ะ ทุ่งรังสิตแต่เดิมเนี่ยบริเวณทุ่งรังสิตเรามีไม้ไผ่เยอะเหรอคะถึงได้มีการสาธิตสร้างบ้านไม้ไผ่แบบนี้
ใช่ อ่าใช่ ตามหลักแล้วในพื้นที่ที่มีใกล้น้ำน่ะจะมีจะมีการอ่าจะมีไม้ไผ่ที่เกิดขึ้น
อ๋อ
อ่าลักษณะลักษณะป่าทั่วไปเนี่ยอ่าถ้าในริมน้ำน่ะจะมีไม้ไผ่ใช่เพราะว่าอ่าไม้พวกนี้มันมันจะขยายโดยอ่าเขาเรียกว่าอ่าออกดอกออกเมล็ดที่ที่ลอยมันลอยน้ำขึ้นมาเนี่ยมันพอมันอยู่ริมฝั่งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด
เนาะ อ่าค่ะ
ไม้ไผ่พวกนี้จะขยายได้เร็วมากนะครับแต่ว่าอ่าเท่าที่เห็นก็คือปัจจุบันมันจะไม่มีแล้วเพราะว่าอ่าปัจจุบันเป็นเมืองไปหมดแล้ว
อื ม ค่ะ
<chuckles> ใช่
<laughs> อย่างนี้นี่เอง เราก็วนกันมาครบหนึ่งรอบ
ใช่
ทุ่งรังสิตแล้ว
ทุ่งรังสิตแล้วนะครับ
ค่ะได้เจออะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ
ครับผม
ทั้งบริเวณ ศูนย์แปลงแปลงสาธิตของการเพาะปลูกข้าวนะคะ
ใช่แปลงสาธิตอ่าครับผม
บ้านเรือนไทยสีภาค
อ่าบ้านดินบ้านฟาง
อ่าแล้วบ้านดินบ้านฟางแปลงเกษตรสาธิตเมืองอ่า
แปลงเกษตรเมืองใช่ อ่าครับผม
ครบถ้วนมากจริงๆเรียกว่ามาวันนี้เนี่ยได้ครบทุกรสชาติจริงๆนะคะทั้งเรื่องความรู้แล้วก็เรื่องวิถีชีวิตของคนเกษตรจริงๆเลย
อ่าจุดนี้ก็คืออ่าเป็นบึงใหญ่ของเราแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมในการชมทิวทัศน์นะครับทั่วเลยนะครับ อ่าด้านโน้นก็จะเป็นอ่าพิพิธภัณฑ์อ่าเกี่ยวกับอ่า วิถีของในหลวงของเราอ่าด้านในเป็นอาคารห้านะครับ
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้มีปลาไหมคะคือคือหนูหนูจับแล้วหนูกินเลยได้ไหมคะ
มีครับผม อ๋อ <chuckles> จับได้เลยครับถ้าไม่กลัวมือหาย
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ <chuckles> จริงๆแล้วอ่าอาจจะเป็น อ่าแถวนี้จะเป็นบ่ออาจจะมีปลาธรรมชาติอยู่นะครับเกี่ยวกับปลาช่อนปลาชะโดปลาอะไรปลาทั่วไป
โอปลาชะโดนี่มันดุนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ดุครับเป็นปลากินเนื้อที่ดุมากอ่าใช่
ค่ะ หนูไม่ควรเอามือแหย่ลงไปโอเค
อ๋อใช่
<laughs>
อาจจะห่วงพื้นที่อ่าเป็นปลาเป็นปลาแม่น้ำนะครับที่อยู่ในบึงส่วนใหญ่ชอบอยู่ในบึงครับผม
ค่ะ
ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการปลูกไอ้พืชสมุนไพร จะมีพืชสมุนไพรที่หลากหลายมากนะครับอยู่ในนี้ นะครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วเราได้มีการเอ่อนำพืชสมุนไพรที่เราปลูกไว้ภายในพิพิธภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยไป ไปทำใช้อะไรยังไงไหมคะ
ใช้ เกี่ยวกับน้ำหมักอ๋อ อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับอ่าที่เราใช้ในเกี่ยวกับอ่าแปลงเกษตรอินทรีย์ก็คือส่วนเกี่ยวกับพวกพืชสมุนไพรเนี่ยเราอาจจะเอาไปใช้ทำเกี่ยวกับน้ำหมักในการไล่แมลง
ค่ะ น้ำหมัก ไล่แมลง
ป้องกันแมลง
สะเดาสะเดาหนูรู้จัก
อ่าใช่สะเดาก็คือเป็นพืชที่มีรสขมอ่าอันนี้อ่าสัตว์เกี่ยวกับแมลงเนี่ยมันจะไม่ชอบเวลาเราไปฉีดพ่นเนี่ยมันก็แต่ถ้าเราทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหมัก
ค่ะ ค่ะ หมักก่อน
ถ้าเราหมักได้ปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพมันจะกันไอตัวสารออกมาอ่าเวลาเราฉีดปุ๊บเนี่ยอ่าตัวพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยมันจะหนีไปนะครับเป็นการไล่นะครับเป็นการไล่แมลง
ค่ะ แต่ไม่ต้องฉีดหนูนะคะเพราะหนูไม่ไป
อ๋อครับ <chuckles> อย่างเช่นพวกกระชายก็จะมีพวกรสร้อนอ่ามีรสร้อนพวกเนี้ยอ่าเราก็จะเอามาหมัก อ่าหมักหมักกับจุลินทรีย์
ค่ะ
อ่าเอาไปฉีดพ่นนะครับ
อื
บวกกับพวกที่มีกลิ่นฉุน
ม ค่ะ
อย่างเช่นตะไคร้หอมอ่าพวกนี้อาจจะหมักร่วมกันเลยจะได้ครบสามอย่างเลย
ไล่ทั้งแมลงทั้งยุงเลยใช่ไหมคะ
มีเออใช่ <chuckles> ใช่
กินดื่มอาบทา
ได้หมดครับ <chuckles>
วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะที่พี่วันชัยพาเราชมทั่วคลองรังสิตแห่งนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็ก่อนจะจากลากันไปเนี่ยพี่วันชัยมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมาเที่ยวชมแปลงเกษตรแบบนี้บ้างไหมคะ
ได้ครับอ่าครับผมก็ก่อนอื่นนะครับขอขอเอ่อเรียนเชิญนะครับเอ่อเชิญชวนอ่าทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาเข้าชมเกี่ยวกับแปลงเกษตรนะครับในพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับจะมีการล่องเรือนะครับล่องเรือชมอ่าแปลงเกษตรอ่าในในส่วนของทุ่งรังสิตของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสินค้านะครับสินค้าเกษตรนะครับเกี่ยวกับสินค้าอินทรีย์ที่เราอ่าขายอยู่ในอาคารหนึ่งของเรานะครับอ่าเป็นอาคารขายสินค้าแล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับอ่าของชำร่วยอ่าที่ของที่ระลึกนะครับอ่า เรามาเยี่ยมชมได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเราจะหยุดหนึ่งวันจันทร์แค่วันจันทร์วันเดียวนะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่วันชัยพลขันมากๆนะคะที่เสียสละเวลาเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะและสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาเยี่ยมชมท่องเที่ยวสนุกๆแบบนี้นะคะก็มาได้ทุกวัน
ครับผม ครับ ครับผม ได้ครับ ใช่อ่า อ่าวันอังคารถึงอาทิตย์เลยนะครับ
อังคารถึงวันอาทิตย์นะคะขอบคุณค่ะพี่วันชัยสวัสดีค่ะ
ครับผม
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราทุกท่านนะคะ บริษัท จอยแอนด์ คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัด ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง และน้ำดื่มจอยมาดสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์การเกษตรของเราสามารถติดต่อได้ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ